ฮัลโหลสวัสดีทุกๆคนพบกับโอ๊ตแล้วก็เกม The Sims 4 กันอีกเช่นเคย ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันไปในปกคลิปนะครับ วันนี้โอ๊ตจะมาเล่น Challenge Ugly to Beauty เปลี่ยนซิมหน้าแปลกให้เป็นซิมหน้าปังปุริเย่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  แต่ว่าครั้งนี้จะต่างกับครั้งที่แล้วนะครับ เพราะว่าจากที่มีหลายๆคนเรียกร้องนะครับ ว่าอยากให้โอ๊ตลองสร้างซิมผู้ชายบ้าง วันนี้เราก็เลยจะมาสร้างซิมผู้ชายกันนะครับ วันนี้เปิดคลิปมาโอ๊ตก็พาคุณโลมี่มาทักทายทุกๆคนด้วยนะครับ มาแค่นี้แหละ ไม่ได้มาทำอะไรหรอก เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นก็กดเข้าแกลเลอรี่เหมือนเดิมนะครับ แล้วจากนั้นก็พิมพ์ค้นหาว่า ugly to beauty เหมือนเดิม ไหนดูซิว่าจะเอาน้องคนไหนมาเล่นดี แต่ว่าคำว่า ugly to beauty beauty มันแปลว่าสวยใช่ไหม ถ้าเกิดสมมุติว่าหาผู้ชายใช้คำว่า beauty มันจะเจอไหมอะอุ๊ย นี่น้องคนที่แล้วที่เราสร้างนี่ หาต่อหาต่อ หลังจากที่โอ๊ตหามาสักพักแล้วนะครับ โอ๊ตก็เจอกับน้องคนนี้ แต่ว่าน้องเขาก็ดูธรรมดาเกินไปนะครับ ดูคล้ายๆกับน้องคนที่แล้วที่เราเล่นกันเลยหูกลางๆ เราจะหาต่อนะครับ
A few moments later.
ทุกคนคือเราหามานานแล้วว่าเราไม่เจอสักที เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนจากคำว่า beauty เป็น handsome ดูไหมเผื่อจะมีผู้ชายเด้งขึ้นมาบ้าง จาก ugly to beauty เป็น ugly to handsome อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองดู เฮ้ยดูดิ พอเปลี่ยนเป็นคำว่า handsome ก็มีผู้ชายเด้งขึ้นมาเต็มเลย โอเค ตอนนี้โอ๊ตว่าโอ๊ตเจอน้องที่ถูกใจแล้วนะครับ น้องคนนี้ ทรงผมเขาแบบผมอยู่ข้างๆคุณ คือมีผมอยู่ข้างๆจริงๆ โอเค โอ๊ตจะเลือกน้องคนนี้แหละ โอ๊ตรู้สึกถูกชะตากับเขาเป็นพิเศษ ดูหน้าตาน้อง แต่จะว่าไปน้องก็ดูน่ารักดีเหมือนกันนะครับ ดูแบบตาโตๆหน้าตาบ้องแบวนะครับ สีผมก็แบบสีชมพูหวานๆ สำหรับน้องคนนี้นะครับ จุดที่ยากที่สุดโอ๊ตคิดว่าน่าจะเป็นตรงจมูกของน้องนะครับ เพราะว่าจมูกของน้องทรงเขาประหลาดอ่ะ ทรงเขาแบบบานๆออกนะครับ น่าจะปรับยาก แต่ส่วนอื่นดูไม่น่าจะมีอะไรเกินความสามารถของเรา เป็นไง หลงตัวเองไหม แต่ก็ไม่รู้ว่าจะแต่งรอดหรือไม่รอดนะครับ มาเอาใจช่วยโอ๊ตกันด้วยนะ ว่าโอ๊ตจะสามารถเปลี่ยนหนุ่มผมอยู่ข้างๆคุณคนนี้ให้กลายเป็นหนุ่มหล่อได้หรือไม่ ไปเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สู้ สิ่งที่โอ๊ตจะเอาออกเป็นอย่างแรกเลยคือทรงผมนะครับ ขัดตามาก ผมอยู่ข้างๆคุณ ลาก่อน คิ้วด้วยนะครับ ขอโกนออกไปก่อน โอเค ตอนนี้นะครับ โอ๊ตก็ปรับน้องให้หน้าตาดูเป็นปกติประมาณนี้ก่อนนะครับ แต่สิ่งที่โอ๊ตยอมแพ้เลยก็คือจมูกนะครับ จมูกน้องจะเป็นทรงแบบบานออกแบบนี้ครับ โอ๊ตรู้สึกว่ามันปรับยากมากเลย เพราะฉะนั้นโอ๊ตขออนุญาตใช้ preset ครั้งหนึ่งนะครับ รอบนี้นะครับ โอ๊ตจะขอปรับหุ่นน้องตั้งแต่แรกเลยนะครับ อุ๊ย ผอมเกินไปไหมเนี่ย ขออนุญาตเอาเสื้อในออกก่อนนะครับ หุ่นน้องก็เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ดูสมส่วนมีกล้ามนิดๆ ไปเราไปปรับหน้ากันต่อ โอเคครับ โอ๊ตจะปรับหน้าน้องเป็นประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวโอ๊ตจะมาเลือก skin ใส่ให้น้อง แล้วค่อยมาดูกันอีกทีว่ามีอะไรที่จะต้องปรับแก้อีกหรือเปล่า ว่าแต่จะให้น้องใส่ skin ไหนดีล่ะ skin โอ๊ตมีเป็นร้อย skin เลยนะเนี่ย รอบนี้โอ๊ตอยากให้น้องหน้าตาดูเป็นเอเชียเอเชียหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นโอ๊ตจะใช้ skin นี้ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่ขาวเกินไป แต่หลังจากใส่ skin แล้วเดี๋ยวเรามาปรับหน้าน้องอีกนิดนึงดีกว่า จะได้หล่อเป๊ะ โอเค ตอนนี้หลวงพี่ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ซิมของโอ๊ตก็ได้ปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาน้องก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นไง เริ่มเห็นความหล่อน้องหรือยัง แต่เดี๋ยวโอ๊ตจะพาน้องไปใส่คิ้วแล้วก็ทรงผมก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาดูกันว่าน้องจะหล่อขนาดไหน โอเค หลังจากที่โอ๊ตเลือกทรงผมอยู่นานมาก ในที่สุดโอ๊ตก็เลือกทรงนี้ให้น้องนะครับ เป็นยังไงหล่อไหม โอ๊ตว่าทรงนี้ดูเข้ากับน้องดีนะ ผมแบบปัดปัดข้าง โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าให้น้องกันนะครับ เอ๊ะ ให้น้องตาสีอะไรดีล่ะ โอเค โอ๊ตจะใช้สีตานี้นะครับ มาเรามาแต่งหน้าน้องกันดีกว่า โอเค หน้าโอ๊ตก็จะแต่งประมาณนี้นะครับ สีปากที่มากับ skin เขาสวยอยู่แล้วอ่ะ ก็เลยไม่ได้ทาลิปสติกเพิ่มนะครับ เป็นยังไงน้องหล่อไหม โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาแต่งตัวให้น้องกันนะครับ คือโอ๊ตแต่งตัวไม่เก่งเลยอ่ะ เลยไม่รู้จะเลือกชุดอะไรให้น้องดีนะครับ แต่ก็จะลองดูนะครับ จะพยายามให้สุดความสามารถเลย นี่ ชุดน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นชุดแบบชีวิตประจำวันสบายๆของเด็กหนุ่มอะไรอย่างนี้ โอเคครับ ตอนนี้โอ๊ตก็สร้างน้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงน้องหล่อถูกใจทุกคนไหม โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบซิมผู้ชายที่โอ๊ตสร้างไหม ปกติเวลาโอ๊ตสร้างซิมนะครับ โอ๊ตจะถนัดสร้างซิมผู้หญิงมากกว่าซิมผู้ชายนะครับ ซิมผู้ชายเนี่ยเวลาโอ๊ตสร้างเสร็จแล้วโอ๊ตจะชอบ save เก็บไว้แล้วก็กลับมาแก้หน้าทีหลังนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ทำ take เดียวเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะถูกใจทุกคนหรือเปล่า โอเคครับ ยังไงวันนี้โอ๊ตก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าชอบคลิปวิดีโอของโอ๊ตก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โอ๊ตได้นะครับในครั้งหน้าโอ๊ตจะมี challenge อะไรสนุกๆมาเล่นให้ทุกๆคนดูอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย